โย่กลับสู่ชาว FIFA MOBILE และกลับสู่ชาวซีท่านนะครับผมวันนี้ผมในซีเกมเมอร์ทีวีในเกม FIFA MOBILE กับรายการเปิดแพ็คสุดจังไรที่ใครก็ชอบดูครับผม <coughs> ก็ต้องขอบอกว่าหายไปสักพักหายกันไปนานอยู่เลยทีเดียวนะครับผม ก็วันนี้ครับผมมาเปิดแพ็คเช่นเคยครับผม ซึ่งขอบอกเลยว่าที่หายไปนานนี่ไม่ได้อะไรครับ ไปเก็บตังค์มาครับ นี่ครับผม Serie A Master Pack ครับ เป็นแพ็คระหว่างAS Roma ครับ เจอกับนาโปลีครับผม โรม่าก็เด็ดๆนะ อยากได้โมฮัมเหม็ดซาร่าอยากได้มาก แล้วทางนาโปลีผมได้อยากได้โจเซ่เลน่ามาเลยฮัมซิกเนี่ยโอ้โหอยากได้มากแล้วก็นี่ครับ มีแพ็คหนึ่งครับMLS Kick Off Kick Off ที่เริ่มเหรอมันเริ่มฤดูกาลใหม่เหรอหรือว่าไงอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ครับผมมาเก็บตังค์มาได้ตอนนี้300,000นะผมโอ้โหขายไปเยอะมาก <coughs> เพราะช่วงนี้จนจริงๆ ก็แล้วก็นะครับผมถ้าใครได้ดูคลิปผมนะครับผมคลิปที่แล้วนะครับ ในคอมเมนต์จะมีคลิปที่แล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าหรือว่าคลิปก่อนหน้า จะมีคอมเมนต์ชื่อ channel ว่า แน็กแน็กหรือเปล่าแน็กทีวีหรือเปล่า ที่จริงนั้นเจ้าของ channel นั้นที่จริงคือ channel นั้นเป็น channel ปลอมนะครับคือใครอย่าเข้าใจผิดนะครับว่า มัน channel จริงครับ channel จริงจะไม่เว้นวรรคครับผมนี่ครับวันนี้ผมจะเปิด Serie A Master Pack 1แพ็คแล้วก็ MLS is back 1แพ็ค จะมาดูเลยครับว่าแพ็คไหนวันนี้จะทำให้ผมคุ้มและก็กติกาครับผมวันนี้ แพ้ไม่ใช่แพ้ เจ๊งโดนทำโทษ โดยการ Quick Sell เวนาดุมครับ เอเค เวนาดุมนี่ตัวประมาณ 30,000นะครับผม ก็เสียดายคือที่จริงผมก็ทำคลิปไปรอบนึงแล้วนะแต่ที่จริงแต่คลิปนั้นผมไม่ได้เปิดผมก็เลยไม่ลง นะก็ลองดูนะครับว่าแพ็คเนี้ยน่าจะกากที่สุด นะในความคิดผมนะ ก็คือ นักหรือแน็กหรือเปล่าครับพี่แน็กหรือเปล่านะครับ คือถ้าเป็น channel จริงจะไม่มีเว้นวรรคนะครับตรงคำว่าทีวีจะไม่เว้นวรรคนะครับผม แต่ซึ่งนี่มันเว้นวรรคครับ ซึ่งขอบอกแล้วเป็น channel ปลอม ซึ่ง channel ปลอมเนี่ยได้ไปมั่วนะครับ ไป ยังไงอะ ใน channel พี่ปุ้ยด้วยนะครับฟีฟ่าทักเกียน ถ้าใครได้ดูนะครับ จะเห็นนะครับพี่ปุ้ยทำคลิปอยู่ ไม่เหนื่อยผมว่าเจ๊งว่ะ โอ้โหแม่งเอ้ย ถ้าปีนี้มันเป็นการ์ดนักเตะแล้วเว้ย เสียดายเสียดาย ตอนนี้คือ2แพ็คนี้รวมกัน 300,000ถ้าผมไม่ได้ต่ำๆ300,000 Quick Sell วานาดุมครับ โอ้โห ปวดใจ หายไปหลายวัน ก็ยัง เอ้าไอ้เหี้ยหายไปหลายวันก็ยังจะเจ๊งอีกแล้วเหรอ คือแพ็คนี้ผมเคยเปิดได้เบอร์เทน Man of the Match ใช่ไหมลั่นมากตอนนั้น ตอนนี้ Man of the Match ก็เป็น โทมัสมุลเลอร์ใช่ไหมอยากได้ ไม่อยากได้มาเล่นนะเอามาขาย อันนี้เป็นสูตรครับเป็นสูตร นึกเลขนักเตะที่ชอบในใจครับโรนัลโดครับ อันนี้ครั้งที่5แล้วนะ ถ้านับผิดก็ต้องไม่รู้แล้ว6ครั้งที่7โรนัลโดใส่เบอร์7ครับ CR7 แล้วก็พอครั้งที่8กดเลยครับ คืออย่างน้อยอ่ะผมขอการ์ดแดงอ่ะพิเศษสักใบนึงอ่ะขอใบนึงอ่ะแม่งไม่ต้องเป็น Man of the Match มาก็ได้ คือที่จริงก็มีคนบอกให้ผมมาตัดต่อมาอะไรบ้างอะแต่ผมมันไม่เก่งไงด้านตัดต่ออ่ะผมไม่เก่ง โอ้ยเชี่ยดอสามเอ้ยไม่ใช่ล็อบบี้คีน ไอ้เนี่ยกูมีล็อบบี้คีนไอ้นั่นด้วยด้วยโอ้โห มา มิกกี้ครับมิกกี้มาคิติยานครับผมโอ้ย โอ้ยเชี่ย มันโดโกเมส แม่งขอนักเตะพิเศษหน่อยดิ แม่งมิกกี้ตัวเดียวมันไม่อยู่หรอเชื่อกูดิ โอ้โอ้มาโอ้ โอ้ ไอยเอาว่ะมาว่ะรุยRBO อ่ะ โอ้โหมา ตัวเท่าไหร่ครับ ถ้าเจ๊งก็คือโดนถ้าไม่เจ๊งนี่รอด ไอ้เหี้ย นานๆทีดีใจอย่างเงี้ยไม่คุณสะใจไหมแล้วก็นะครับผมจะมีบางช่วงว่าที่ผมจะลงFIFA Online 3นะ คือที่จริงผมก็เล่นนะ FIFA Online 3อ่ะที่จริงผมเลิกเล่นไปสักพักนึงแล้วตอนนี้กลับมาเล่นอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เพิ่งตีบวก5ไปครับ บวก5คิวเดบรอยโอ้ยไม่รู้ราคามันตกกว่านะแม่งไม่แน่อาจจะเปิดก็ได้กันเยอะ โอ้แม่ง สุดยอดสุดยอดสุดยอด อุ้ยเดี๋ยวนะ500,000โอ้ประมาณ600,000 570,000 400,000 380,000โอเคครับ ไม่เจ๊งครับไม่เจ๊งแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูราคามิกกี้กัน อู้หูมิกกี้ นัดนี้ไม่ได้ลงนะครับเจอบอลมัดไม่ได้ลงครับตอนนี้ผมก็ดูอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงให้ครับ แล้วผมก็จะลดเสียงในเกมนิดนึงเนี่ยครับจะได้ยินเสียงนะครับผมจะได้ยินเสียง เราไปดูนะครับมิกกี้นะครับผมโอ้โห เยี่ยมว่ะ เนี่ยคือผมมาเปรียบเทียบว่าแพ็คไหนอะที่แนะนำให้เปิดผมแนะนำให้เปิด Serie A Master Pack มากกว่าเพราะว่านักเตะมันแพงกว่านะครับโอ้ย โอ้ที่จริงมันแพงกว่านี้นะแต่เนี่ยมันช่วงราคานักเตะราคาตกก็อยู่ประมาณ 40,000 50,000 แล้วกันผมก็น่าจะได้ประมาณ 41,000 โอเคประมาณ4เอ้ยไม่ใช่ 401,000 เอ้ย 410,000 ทุย แล้วก็มีคนบอกว่าอยากเห็นหน้าผมที่จริงนี่ครับกิจกรรม300 ซับ ก็คือ <laughs> เอาไงดีเปิดหน้าไหมเปิดหน้าผมแต่ผมขอบอกเลยนะครับเสียงผมกับหน้าผมอาจจะไม่เข้ากันนะครับผมไม่หล่อนะครับผมไม่ได้หล่อรวยผอมสลิมอะไรขนาดนั้นผมก็อ้วนนะครับอดบวบนะครับ แต่ผมเป็นคนน่ารักครับ ก็นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู stat กันไหม แล้วก็มีคนบอกที่บอกว่าทีมผมกากกูขอโทษด้วยละกันที่ทีมกูกาก วิ่ง82เลี้ยง86จบสกอร์73อ่ะไม่เท่าไหร่ครับผมว่าไม่เท่าไหร่ stat จริงคือถ้าตัวจริงผมมันน่าจะเก่งกว่านี้ วันนี้ครับผมโอ้ยโอ้ stat เพิ่มเหรออ๋อมันบวก stat ด้วยฮะ เงี้ยผม วิ่ง75โอ้โหพี่โอ้ยความแข็งแกร่ง90เนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะไอ้นี่มึงเล่นอยู่ในลีกอะไรวะ ลีกวัน stat มันบวกอะ แล้วมันเป็นนักเตะจากไหนอะมันบวกอะ โอเคครับผม แล้วก็ได้อะไรนะ นี่เราไปคีน อีกตัวนึงน่าจะราคาโอเคตอนนี้ผมจะทำ อันนี้ครับอิบาครับจะทำอิบาสลาตันอิบราฮิโมวิช ก็พูดง่ายๆก็คืออิบาทีมฮีโร่ครับ นี่ครับผม อิบาทีมฮีโร่ อยากทำมากเลยเอาไว้ประดับทีมแล้วก็เอาไว้ขายแล้วกันนะ โอ้โหสุดยอดมากครับ สะใจว่ะเจ๋โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ครับผมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม แล้วก็ นี่ครับผมที่ผมมาทำคลิปนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับว่าแพ็คไหนจะดีกว่ากันก็สรุปว่า Serie A Master Pack แน่นอนครับผมโอเคครับผมคือกิจกรรมก็เดี๋ยวผมบอกกิจกรรมผมขอ20ไลค์ผมขอ20ไลค์แล้วก็ คอมเมนต์ผมขอสักประมาณ20คอมเมนต์20คอมเมนต์20ไลค์ก็อยากเห็นหน้าผม แล้วผมจะเปิดหน้าครับผมจะแนะนำตัวผมว่าผมเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมแต่ผมบอกเลยผมไม่หล่อจริงผมเป็นแค่น่ารักครับโอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ยังไงเรื่องกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับเฟี้ยวเปล่า